ชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังในช่องของเราอีกครั้งในช่วงนี้ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ รวมไปถึงในเรื่องของความรัก ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถรับฟังกันได้ทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ตัวเรานั้นจะได้รู้ทันเหตุการณ์ ว่าอันไหนจะดีอันไหนไม่ดี ถ้าหากว่าเรารู้แล้วเราก็จะได้เตรียมพร้อม ที่จะรับและก็จะได้วางแผน ว่าในสิ่งไหนดีในสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่ดีเราก็จะเปิดโอกาสรับไว้ คำทำนายที่ดีๆและเราก็จะบอก กันล่วงหน้าว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตานั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงของเดือนธันวาคม ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้น ในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ในช่วงนี้จะคละเคล้าปะปนกันในเรื่องของดวงชะตาบางสิ่งก็ดีบางอย่างก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเรามารับฟังกันก่อนว่าในสิ่งไหนที่ควรจะระวังในสิ่งไหนที่ดีในช่วงของเดือนธันวานี้นับว่าเหตุการณ์อะไรก็จะเกิดขึ้นหลายๆอย่างในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างจะทำให้ท่านนั้นมีความประทับใจมีความอิ่มเอิบใจมีความโดดเด่นในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวง ชะตาราศีนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงดาวในช่วงนี้หลายดวงในช่วงของเดือนธันวาจะมีการขยับขยายหรือว่าเคลื่อนย้าย กันอยู่มั่งในช่วงนี้ มาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาในช่วงของวันที่ 4นั่นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น มีการเข้มแข็งหรือว่ามีการโดดเด่นท่านจะจับอะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภ จะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงและจะนำพาครอบครัวของท่านนั้น มีความสุขมากขึ้นหลังจากนั้นที่ดวงดาวได้มีการโคจร ไปในทิศที่ดีชาวราศีพิจิกนั้นก็ชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องอุปสรรคก่อนๆนั้นที่เคยมีก็จะเบาบางลงหรือจะมีการแก้ไข ในเรื่องสิ่งของที่ค้างอยู่ในช่วงก่อนนั้นจะสิ้นสลายหายไปหมดในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นกลับมาสู่ ที่เรียกว่าความดีเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคม ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ดีๆรวมไปถึงในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความราบรื่น ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะมีใช้มีสอยเรียกว่าไม่ขาดมือ ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้ในภาพรวมก็ถือว่าท่านจะมีโชคมีลาภใหญ่ในช่วงของท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วย ในด้านของการงานของ ส่วนตัวนั่นก็ถือว่าดวงการเงินนั้นจะโคจรอยู่ในจุดยืนที่ดีอยู่ในจุดที่เข้มแข็งทำอะไรก็จะเป็นผลเจริญรุ่งเรืองท่านทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยท่านจะมีความเจริญเติบโต ในเรื่องของกิจการต่างๆถ้าหากว่าท่านใดที่กำลังวางแผนเข้าไว้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบทำได้เลยเพราะว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วในช่วงนี้ในเรื่องการงานถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่มีงานทำในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีงานทำในช่วงต่อไปก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นี้จะมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคมแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือน ธันวาคมอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่5จะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีมังกร อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้อง มีการระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวในเรื่องของการงานบางท่านนั้นอาจจะมีการโดนพักงานหรือว่าจะมีการโยกย้ายในเรื่องของการงานจะมีการสับเปลี่ยนกันได้ให้ท่านระวังหรือว่าท่านรู้ตัวไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของวันที่5นั้นจะมีการสะดุดอยู่บ้างการทำมาหากินอาจจะมีคนคอยอิจฉาเราหรือว่าไม่อยากให้เราได้ดีในช่วงนี้จะมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบตัวเราถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคนอันนี้ก็จะมีการรังเกียจเราในเรื่องของการทำงานบางคนก็เห็นแก่ตัวบางคนก็ไม่อยากทำงานให้เราทำอยู่แต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานให้ท่านเอาใจ ทำใจหนักๆไว้จะเป็นการดีอย่าทำใจร้อนถ้าหากว่าเราใจร้อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่ค่อยดีกับตัวเราเพราะฉะนั้นเรารู้เหตุการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เราก็จะได้แก้ไข และก็จะได้ระวังเข้าไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของคู่ครองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่ 5 ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกรถ้าหากว่าท่านใดมีคู่ครองอยู่แล้วก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือว่าอาจจะความคิดไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้บางท่านนั้นอาจจะมีการทะเลาะกันแบบรุนแรงหรืออาจจะมีการแยกย้าย หรือว่าจะไม่ ครองเรือนอยู่ร่วมกันอันนี้ให้ท่านระวังไว้ดีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนเข้ามาพูดยุยงส่งเสริมให้เราได้แตกแยกกันก็มีให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันที่ 5 ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกรในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการพลาดพลั้งเราทำอะไรก็อาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 16 นั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเบาบางลงไปบ้าง คนที่เคยรังเกียจรังงอเราก็จะมีการจืดจางหรือว่ามีการ ที่เรียกว่าเขาแพ้ภัยในตัวเองไม่กล้าเข้ามายุ่งกับประตูตัวเราอีกเพราะฉะนั้นถือว่าดวงของเราเริ่มดีแล้วเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านทำงานส่วนตัวอันนี้ก็ถือว่าดีทำงานส่วนตัวนั้นถือว่าท่านเป็นคนที่รอบคอบทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านทั้งนั้นท่านเป็นเจ้านายตัวเองท่านทำอะไรก็จะมีความดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นลูกน้องเขาอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าก็ดีเกิดขึ้นเพราะว่าจะมีเจ้านายรักและเจ้านายสงสารอาจจะมีการให้งานที่ดีๆเงินเดือนดีในช่วงนี้อาจจะได้โบนัสอีกต่างหากในช่วงของปลายเดือนธันวาติดต่อเดือนมกราคมดวงของท่านก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆในเรื่องของการทำมาหากินครอบครัวของท่านนั้นก็อยู่ดีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งท่านเป็นคนที่เรียกว่าควบคุมครอบครัวของท่านได้ดิบดีการเงินการทองก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าท่านไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยมีมากบางทีก็ถึงกับเหลือฝากเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่าดี งานดีเงินจึงมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่30นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมอันนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่นเกิดขึ้นอีกครั้งในเรื่องของการทำมาหากินดวงชะตาของท่านนั้นก็จะมีความสำเร็จท่านนึกคิดอะไรทำอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการการเงินการทองการงานบางท่านที่ไม่เคยมีงานมาเป็นเดือนเดือนว่างงานท่านไปสมัครงานอะไรก็ไว้ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ บางท่านนั้นก็จะได้งานที่ดิบดีถึงจะเป็นงานใกล้หรือว่าจะเป็นงานไกลท่านก็ไม่เคยย่อท้อเพราะว่าชาวราศีสิงห์นั้นท่านเป็นคน ที่เรียกว่าลุยงานงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น จะเป็นงานหนักหรือว่าเป็นงานเบาท่านก็ทำได้ทั้งนั้นท่านมีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำมาหากินทำงานทุกสิ่งทุกอย่างท่านไม่เคยย่อท้อท่านเป็นคนที่เรียกว่าลุยงานอยู่แล้วชาวราศีสิงห์นั้นจึงมีความสำเร็จบางท่านถึงกับตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาครอบครัว บางท่านนั้นก็ต้องพเนจรออกไปทำงานนอกสถานที่บางทีบางครั้งก็เช้าไปเย็นกลับก็มีก็ถือว่าท่านก็เหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ท่านก็มีความมานะอดทนเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ ในราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆคนรักคนใคร่ก็ดีในเรื่องคู่ครองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเขาก็ให้กำลังใจเราจะทำอะไรก็มีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการงาน จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันก็ถือว่าดีความรักของท่านนั้นจึงมีความสุขอยู่เรื่อยๆเรียกว่าไม่มีอะไรเข้ามาทำให้ความรักของท่านนั้นผิดหวังได้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนที่ยังเป็นโสดท่านที่ยังเป็นโสดตอนนี้ตัวท่านเปรียบเสมือนมีเสน่ห์อย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายถ้าหากว่าท่านเป็นโสดอยู่อาจจะมีคนหมายปองหรือว่าอาจจะมีคนมาแอบฝากความคิดถึงหรือว่าความรักกับตัวท่านแต่ท่านยังไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตดูให้ดีจะมีคนคอยเข้ามาหาท่านบ่อยครั้งในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการเจ็บป่วย อาจจะมีเกิดขึ้นอย่างกระทันหันบางท่านนั้นก็มีการ ปวดโน่นปวดนี่เจ็บนั่นเจ็บนี่อยู่เรื่อยๆหรือว่าอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ความดันไขมันเบาหวานอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมติดต่อกับเดือนมกราคม ท่านที่สูงอายุท่านระวังเอาไว้อาจจะมีการ เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะมีการลื่นล้ม ทำให้แข้งลาขาแพลงอันนี้ท่านระวังไว้ให้เป็นการดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราระวังไว้มันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาก็จากหนักกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นการฟังทิปของเราแล้วก็ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วเมื่อเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน ไม่ว่าจะทำอะไรให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกช่องทางในช่วงของวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี